สายแดงปล่อยแล้วนะ อ่าต้องหอเขาครับงอต้องหอเขานะ ฝ่ายแดงนี่แดงงามดอลลาร์ U S A นะครับฝ่ายโคขวัญใจเจเล ฝ่ายน้ำเงินนี่ลังสาดอิคคิวซังนะครับขวัญใจพาราดแม่สอดนะครับ ตัวนี้ชิงกัน แปดหมื่นนะแปดหมื่นนะครับ เออ เออขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อนเฮ้ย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  เฮ้ยยกกันไปแล้วยกกันไปแล้ว แดงต่อนะแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ แดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะ แดงต่อเพลงนะแดงต่อเพลงนะจำต่อยไอ้ดำวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเออยัดรถไปแล้วยัดรถไปแล้ว
เกียรติฝ่ายน้ำมัน
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว มาหน้าไปอยู่หรอท่านอ่ะขึ้นยากนะลบมาได้เลยลบมาตัน แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว ประตันประตัน คำดำติดนะ คำดำเข้ามาครับคำดำเข้ามา
มันกระต่ามันน่าดีกว่าที่มันมาสู้นะข่าวๆบอลมอน
บ่น่าจะมีปัญหานะครับ เอาคำติดแล้วนะคำติดนะ โอ้บ่น่าจะมีปัญหานะบัตรหอนะบัตรหอนะ ขันกับใกล้จมแล้วนะครับ อ่าแดงแค่นั้นเลยครับแดงแค่นั้นเลยแดงแค่นั้นเลย สองนาทีนะครับสองนาทีนะ
แดงงามดอลล่า U S A